ค่ะกับสวัสดีงามๆพี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอำเภอไชยวานเนาะค่ะเพื่อสิมาตามหาปู่ไชยวานเนาะค่ะเนาะให้เลขถืกคักถืกแน่จนได้ลีอยู่ในป่าในดงเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะ เฮามาไปติดตามพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอฟ ซี พี่น้องป้องไปท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้เฮามาไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าปู่ไชยวานเพิ่นอยู่จังใดเนาะค่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องทางไปเนาะค่ะ ค่ะเพื่อพี่น้องแล้วเนาะค่ะ ตามหาแนวทาง บ่ว่าสิบุกป่าฝ่าดงเนาะค่ะเนาะ แต่ภาพอาจสิบ่นิ่งในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากำลัง บูตมไปเนาะค่ะพี่น้องบูตม อันนี้ รถไปบ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อได้จอดไว้ค่ะ สิเดินเลาะป่านี่แหละค่ะทางแอดมินก็ได้ เดินเลาะป่าไปตามหาแนวทางฝากพี่น้องป้องไปเด้อ เพื่อพี่น้องเราเฮ็ดไปไสก็ไปค่ะ พี่น้องบ่ว่าสิเป็นป่าซ่าบ่หรือว่า ทงไฮ่ทงหน้าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิดค่ะ บ่อนใดให้เลขแม่นบ่อนใดให้เลข ตรงเป๊ะเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตามฝากพี่น้องป้องไป ค่ะได้ข่าวว่าปู่ไชยวานเฮา พุ่นละค่ะ พี่น้องอยู่ในดงในป่าพุ่นละเนี่ย ค่ะ อืมค่ะพี่น้อง อยู่อยู่ไสก็ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถามว่าให้เลขแม่นแล้วนี่อยู่ไสก็นำหาค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปนำหาเพื่อสิเอาโตทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฟันธงโค้งสุดท้ายมาเนาะค่ะ เพื่อสิเอามาฝากพี่น้องป้องปายเด้อค่ะ อ๋อวิทย์ตมแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ วิทย์ตมแล้วเสียงหยังโจกโจกอยู่ค่ะเนาะ จังเสียงน้ำตกพี่น้อง อืม โอ้เสียงน้ำฝายพี่น้อง โอ้น้ำไหลแห้งค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ได้ข่าวว่า ปู่ไชยวานอยู่ตรงห่มซ้ำสาใหญ่พุ่นเด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้เอาหมวกมาพร้อมพี่น้องเอ้ยแดดออกระบาดเริ่มสิหายใจออกปากแล้วพี่น้อง
แล้วไล่ศาสตร์นี่โลดเป็นที่ตั้ง
เออพ่อพ่อยับอันนั้นไปทางพ่ออีกก็ได้ยับสมุดไปทางพ่อลูกสิส่องบ่ดอกเออแม่นแม่นเออซั่นน่ะซั่นน่ะเออโอเคได้ได้อ่า
เออเห็นพอดีเห็นขาอาจารย์นำ
อ่า อืม
ขยายกันอ่ะเดี๋ยวสิเริ่มเลย
เอาเริ่มเลยค่ะนมัสการค่ะ
ครับ ครับอาจารย์มื้อนี้ทางช่องมื้อนี้มาสามช่อง มีบ้านเฮาเก่าซีแล้วก็มีสุพารวยกับพรพารวยอ่าพรพารวยนี่เพิ่นเป็นช่องใหญ่อ่าช่องใหญ่อยู่ผู้ติดตามเพิ่นเป็นหมื่นเป็นแสนครับใครดอกมื้อนี้ได้มาหาปู่ไชยวานกับว่าสิมาแต่งวดก่อนมาบ่ได้จักเที่ยบุญบ่ฮอดเพิ่นให้ได้บุงวดก่อนนั่นงวดนี้สิแม่นให้ได้บุบาดนี้ครับก็เลยได้มากราบนมัสการเพิ่นอ่าก็ได้มาถามตัวแนวทางให้ทาง เอฟ ซี ทางพี่ทางน้องเฮาเบิ่งอยู่ทางบ้านครับเอาเป็นแนวทางครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นี่แหละครับเป็นของปู่ไชยวานเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วครับบ่ว่าสิเป็นลางเป็นบนอ่าก็สิอธิบายฟังก่อนจังฟังเสียงเพิ่นกับเอ่อทางสำหรับวันที่หนึ่งตุลานี่กับทาง เอฟ ซี ทางผู้ชมทางบ้านครับก็อย่าลืมเบิ่งอ่าบ่ว่าสิเป็นทางเลขแนวทางวิ่งเก้าเพิ่นให้วิ่งเก้าเด้อครับเลขติดเพิ่นน่ะมีเจ็ดมีแปดมีเก้า เพิ่นอันนี้เพิ่น
เจ็ดแปดเก้านี่สิจับคู่ใส่กับสองสามสี่นี่
อ่าเราทั้งไต่สองสามสี่ตามนี่แหละพี่น้องเพิ่นให้มาจับคู่ใส่กัน
คันบ่มักตัวนี้ก็จับคู่ใส่กันเอานี่ทั้งทั้งทั้งใต้ใส่ทั้งเทิงนี่
อืม อืมไต่ซึ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นจับมาให้แล้วล่ะ อ่าเจ็ดสี่เก้าสี่เก้าเก้าสี่ มันถือกับสองบ้านเฮาเก้าสี่เด้นี่เนาะ <laughs> สิบ่หมานบ่บาดนี้ อันนี้แหละครับพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็นอ่าเลขลาง เลขแนวทางเด้อครับมีสามมีสี่มีหกแต่อ่าปู่ไชยวานเพิ่นเน้นไว้ทั้งหกให้วิ่งหก เพิ่นก็จับคู่ให้แล้ว อ่ามีหกศูนย์หกสองเป็นเลขรองอยู่เด้แต่ว่าตัวเด่นตัวนี้ลีเป็นหกห้า อ่าเลขสามสองเลยเป็นเลข เป็นเลขรองเพิ่นอยู่ดอก ก็มีวิ่งหกลางบ่ขึ้นบนตัวครับปู่
บ่
อ่าบ่ขึ้นบน
บ่ให้บ่ให้ซื้อบนให้ซื้อแต่ล่าง
ลาง ลางคือลางพี่น้องเด้อ ลางคือลางอันนี้คือเพิ่นความมั่นใจของปู่ไชยวานเพิ่นนี่คือลางคือลางบนคือบน ลางนี่มี มีหกนี่เป็นตัวตั้งไว้คือเอาไปวิ่ง ให้เอาไปวิ่ง อ่าวิ่งหก คู่เพิ่นจับมานี่หกศูนย์นี่สามดาวเด้เพิ่นให้สามดาวนี่หกศูนย์ แต่ว่าหกห้าเพิ่นให้ห้าดาว แสดงว่าเป็นตัวที่ปู่ไชยวานเพิ่นมั่นใจ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ เพราะว่าเลขชุดนี้เอาไว้หมดโลด กับจะไปเสี่ยงเอาไว้หมดเลยครับแต่ว่ากันอยากนักอยากเบาก็ซื้ออ่าทางลอตเตอรี่ หาเบิ่งซื้อไว้หลายใบก็หกห้าหกศูนย์ ซื้อหน่อยใบลงก็หกสองสามสองอย่างนี้พี่น้องเด้อ กับสำหรับตัวล่างนะครับ ตัวบนตัวบนนี่เก่งๆคือตัวเดียวเท่านั้นครับเก้าสี่สี่เก้า เลขเก้าสี่สี่เก้า เป็นตัวเดียวเท่านั้น ครับอันนี้ผู้มั่นใจเต็มที่แล้ว
ตัว ตัวมั่นใจคือสี่เก้า
สี่เก้า
นี่สี่เก้า
อ่าตัวสี่เก้าเด้อพี่น้องท่านผู้ชมครับ
เพราะเพราะว่าหยังปีนี้เลขหลักสี่พันได้ออกมันอาจจะมาออกหลักมือนี้
อืม อื
งวดนี้
ม
หลักสี่นี่
อ่า
หลักสี่พันได้ออกจากเที่ยปีนี้
นั่น เพิ่นว่า <coughs> ตามสถิติเลขเพิ่นเบิ่งอยู่นี่เลขหลักสี่นี่มันบ่ทันออก เพิ่นว่าขันมางวดนี้มันบ่ยั่งดอกทางสี่เก้าเพิ่นว่า
มัน
เออสี่เก้าเก้าสี่
มัน มันสิเป็นเก้าสี่นี่ได้หน่อยนี่ดอกมันสิเป็นสี่เก้า
อืม เป็นสี่เก้าหลายก่อนเก้าสี่แต่พี่น้องก็ซื้อกลับไว้แน่ กับสี่เก้าเก้าสี่เลขตัวเดียวแต่ว่าคันซื้อตัวหนึ่งคันมันกลับทางกันอยู่มันก็บ่ได้เงิน อันนี้เราก็ต้อง เอาไว้ทั้งสองใบอ่ะล่ะใบสี่เก้ากับใบเก้าสี่แล้วพี่น้องเด้อ นี่บนนี่ไปหาหกตัวคันเห็นเจ็ดสี่เก้าเนี่ย พี่น้องแฮงสิคักเลยนะสามตัวเกิดว่าหนึ่งคันสมมุติว่า มันบ่ออกรางวัลที่หนึ่งมันไปออกเลขท้ายสามตัวพี่น้องก็บ่ธรรมดา ก็ถือว่าได้คือกันล่ะพี่น้อง คันติดรางวัลที่หนึ่ง กับ หกตัวสิมาอีกสามตัวสิมาใส่เจ็ดสี่เก้าของปู่ไชยวานนั่น กับพี่น้องจับดูแล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงคือบางหันล่ะอยู่ทาง อ่า บ้านหน้าปู่หน้ากลางเฮานั่นล่ะ ไปถามว่าฝันบ่ก็ว่าบ่ฝันก็ซื่อๆคือเฮาอยู่ซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่น
ซื้อไปโหลดติ
ซื้อใบเดียวจักรยานมาขายพี่น้องเอ้ยขี่มา ผู้หนึ่งรัดซื้อก่อนได้รางวัลที่สองผู้ซื้อก่อนเพิ่นได้เลขเต่า บาดนี้ผู้ผู้นี้เพิ่นอยู่ไกลก่อนผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้เพิ่นมาจับ มีหกห้าห้าสามกับเก้าห้าสามเพิ่นเลยเอาเก้าห้าสามหกห้าสามบ่เอาถูกซ้ำพะนะ เอออันนี้คือดวงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มาหาปู่ไชยวานเพิ่นแล้ว ก็บ่เคยพลาด ปู่ไชยวานนี่เป็นเลขปู่ไชยวานคันตีนี่คือเก้าสิบ เก้าสิบห้า